เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับปี สองพันเจ็ด ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันหล่อๆได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างดีครับ เกียร์ธรรมดาราคามอไซค์ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ก็ต่อรองกันได้ด้วยนะครับ เอาไปขี่กันหล่อๆนะครับ อึดทนแน่นอนครับ โตโยต้าซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆ ให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆกันนะครับ คันนี้ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเกือบแสนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่นอน ปีศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับ คันนี้เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ไปขี่กันหล่อๆครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่สว่างดินแดนนะครับ คันนี้อยู่สว่างดินแดน ถ้าใครหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สีก็มีตำหนิบ้างครับ ตามรูปเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตรงกันชนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ ห้องเครื่องเก็บมาสวยๆครับ พร้อมวิ่งใช้งานกันได้เลย ภายนอกเงางามตามรูปเลยนะครับ ภายในก็ยังสวยครับ เกียร์ธรรมดา หน้าต่างไฟฟ้า เบาะตามนี้เลยครับ เบาะผ้า เบาะคลุมผ้าไว้นะครับ คลุมผ้าไว้ หุ้มไว้นะครับ หน้าต่างไฟฟ้าครับ คุ้มๆหล่อๆ สามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อรองกับเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ